ถ้าชนะฉันได้ เอาไป ในนี้มีเงินตั้ง50 บาทเชียวนะ
โอ้50 บาท โคตรเยอะเลยนะพี่เมฆเอาไปเถอะ
พูดเองนะครับ ท่านหมื่น
ชก พี่เมฆเอาเลยพี่เมฆชกเลยพี่เมฆพี่เมฆชกเลย ตัวพี่เมฆ เอาเลยพี่เมฆ ชกเลย
ถ้าเองยังไม่เลิกออมมือ ข้าจะให้ท่านพ่อขับไล่เองออกจากงาน
ท่านหมื่น
เองจะเอาจริง หรือว่าจะตกงาน ก็เลือกเอา
พี่เมฆเอาจริงเลยพี่เมฆพี่เมฆเอาเลยเอาเลยพี่เมฆ
มา
พี่เมฆชนะแล้ว
ท่านหมื่น เป็นไรหรือเปล่าขอรับ
ดาว เห็นดาว ของจริง โอ้ย โอ้ย
ปวดเลยขอรับ ไอ้โก้ ถุงการภูค่าเอามา
ขอรับ
นี่ขอรับท่านหมื่น การภูขอรับ มันใช้ดีจริงๆนะครับ เอากลับไปเคี้ยวนะขอรับ1 บาทครับ
เองก็ชกมวยชนะจนได้เงินตั้งเยอะจะเอาเงินไปทำอะไรตั้งมากมาย
มีก็ดีกว่าไม่มีนะครับ
ฉันไม่ให้
ประเดี๋ยวครับ กับผมให้ครับ
การภู เคี้ยวการภูก็ไม่ช่วยอะไร โดนต่อยจนกรามเสียไปหมดแล้วก็มัง
ชกครั้งแรกก็แบบนี้แหละครับ ชกบ่อยๆประเดี๋ยวก็ชินเอง
แล้วเองจะชกมวยไปทำอะไรทำไมไม่หางานอื่นที่ไม่ต้องเจ็บตัว
แล้วท่านหมื่นล่ะครับ ยศถาบรรดาศักดิ์ก็มี เงินทองก็มากโข เหตุใดจึงมาชกมวย
เพราะฉันมีทุกอย่าง ฉันเลยต้องการสิ่งที่ฉันไม่มี
ต่างจากกับผมเลยนะขอรับ กระผมไม่มีอะไรเลย จึงต้องทำเพื่อให้มี อะไรที่กระผมทำแล้วได้เงิน กระผมก็ทำ คนจนอย่างกระผมไม่มีหรอกครับ ทำเพราะชอบ หรือไม่ชอบ มีแต่ทำเพราะต้องทำเท่านั้น คนจนอย่างกระผมเลือกอะไรไม่ได้หรอกครับ ท่านหมื่นมีโอกาสได้เลือกทำ เลือกเรียน เลือกใช้ชีวิต ท่านหมื่นก็เลือกให้ดีเถิดครับ